ก่อนอื่นเลยนะต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะที่โครงไก่ไม่ได้ลงพื้นนะกับทริปน้ำไม่อาบนะต้องขออภัยด้วยแต่ไม่เป็นไรวันนี้มาอัปเดตเฉาก๊วยเวอร์ชั่นล่าสุดล่าสุดยังไงมาดูครับผมน้องๆนี่เห็นท่อนล่างไหม เราเปลี่ยนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะชุดล้อนะครับนี่ ดูไว้เป็นตัวอย่างไอ้น้องเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง <laughs> พร้อมกับเช็ดรถไปด้วยนะครับนะเพราะว่าฝุ่นค่อนข้างที่จะเขอะนะครับตั้งแต่เอาไปทริปน้ำไม่อาบเนี่ยคือไม่ได้ขี่นะครับผมนะแถมไม่ได้ลงจอดด้วยครับน้องๆอยู่บนหลังกระบะตลอดนะครับเพราะว่าพี่ฟี่กับผมอ่ะคือไปคนละที่กันนะครับก็เลยไม่ได้เจอกันนะครับนะก็กลายเป็นว่าได้ขี่แต่น้องมะลินะครับเดี๋ยวจะมีคลิปน้องมะลิออกมาต่อนะฮะ ไปสไตล์ว่าขี่รถเล่นนะครับผมกินลมชมวิวเพราะว่าเรามีตากล้อง คือเอาง่ายๆอ่ะ ขี่แอคหล่อ แอคมาก โชว์อะไรอย่างเงี้ยอืมคือรถเราไม่ได้เทพหรอกแต่คันอื่นเทพไง
อืม
<laughs> ก็เน้นโชว์คันอื่นไป
เพียบ เพียบอ่ะ
เออเพียบเพียบเพียบต้องบอกว่าเยอะจริงๆแล้วก็ดราม่าก็เยอะเหมือนกัน
เห็น เห็นแบบมีสลงสไลด์ไหมมีวัดถนนมีอะไรไหม
โอ้มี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 แต่ทางทางเราไม่มี
อ๋อ
เออทางเราปลอดภัยดีเพราะว่าเราขี่อย่างที่บอกขี่แอคหล่อนะครับโชว์อะไรนะฮะเน้นโชว์อะไรนะฮะไม่ได้เน้นความเร็วนะมาเดี๋ยววันนี้มาดูล้อกันนะครับนะสำหรับล้อวันนี้นะครับก็จะเป็นล้อ เอสตองนะฮะ ทรง เอ็ม ที ขอบ หนึ่งจุดสอง หน้าหลัง นะครับ อันนี้ว่าเด็ดแล้วให้ดูซี่ลวดใกล้ๆนะพี่ปอเห็นเปล่าเดี๋ยวกูจะเช็ดรถไปนะครับเนี่ยให้กล้องดูนะครับนั่นคือซี่ลวดตัดลมนะครับหรือว่าซี่ลวดแบนนะครับถามว่าพี่เฮ้ยพี่วิวพี่วิวซื้อที่ไหนวะแล้วราคามันเท่าไหร่นะอันนี้ผมบอกว่าผมจะบอกเลยว่ามันมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะแต่ต้องบอกว่าสำหรับบางคนนะครับนะก็กล่องละอ่าประมาณสามร้อยกว่าบาทนะครับต่อหนึ่งกล่องนะครับนะอืมก็ขอไม่พูดก็แล้วกันว่าเป็นยี่ห้ออะไรก็ไปหาพิมพ์ดูในช็อปออนไลน์ นะครับพิมพ์เลยซี่ลวดตัดลมก็ได้ซี่ลวดแบนก็ได้แล้วผมบอกเลยนะว่าซี่ลวดตัวนี้น้ำหนักต่อหนึ่งเส้นนะครับเบากว่าซี่ลวดทั่วไปถึงหนึ่งกรัมอ่ะมึงว่างไหมล่ะมึงนับไหมจานมีกี่เส้นเนี่ย เพราะฉะนั้นพอหลายเส้นมารวมกันปุ๊บมันก็จะเป็นน้ำหนักที่ เยอะพอสมควรนะครับถือว่าเป็นการไล่เบาไปในตัว นะครับและทีนี้ ยางพอเราใส่ตัวตัวล้อทรง เอ็ม ที ขอบ หนึ่งจุดสอง เข้าไปใช่ปะทีนี้เราเปลี่ยนยางนะครับเราลดไซส์ลงอีกไซส์หนึ่งสี่ห้าเก้าสี่เอ้ยแปดสิบมันก็จะเล็กลงไซส์หนึ่งนะครับเพราะตอนนี้ใส่เป็นสี่ห้าแปดสิบใส่กับยางเออใส่กับล้อ หนึ่งจุดสอง เป็นทรง เอ็ม ที หรือว่าทรง เอ ที่เขาเรียกกันนะครับนะผมว่ามัน match กันนะเดี๋ยวผมจะเอารถลงให้ดูนะระหว่างนี้ผมก็จะเช็ดรถไปนะครับส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ไปดูชุดหลังนะครับเราก็จะใช้เป็นดุมสีแดงอันเดิมนะทุกคนนะ ดุมสีแดงอันเดิมเลยที่มันเป็นล้อสีแดงอ่ะทุกคนจำได้ปะนี่เราก็ใส่เป็นสีดำเรียบร้อยนะครับเป็นไงอยากให้ทุกคนคอมเมนต์หน่อยครับพอใส่เป็นล้อสีดำแล้ว คิดเห็นยังไงเฮ้ยพี่ล้อสีแดงดีกว่าเปล่า
Can I get a
อ่ะลองคอมเมนต์ดูนะครับนะเอาตรงๆนะครับสำหรับใครที่ชอบล้อสีแดงมันก็จะเป็นอีกความคิดเห็นหนึ่งนะสำหรับใครที่ล้อสีดำก็จะเป็นอีกความคิดเห็นหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องๆนะคอมเมนต์นะครับผมจะได้ไปอ่านคอมเมนต์ว่าเอ้ยแบบไหนมันมีน้ำหนักไปทางสีแดงมากกว่าไหมหรือว่าไปทางสีดำมากกว่าไหมผมจะได้มาคำนวณอีกทีนึงว่าควรจะใส่สีล้อสีอะไรดีต้องบอกว่าล้อเราเนี่ยมีหลายสีมากๆอันนี้ก็เป็นล้อล่าสุดนะครับที่เอ้ยแมงวันตอมกูเป็นขี้เลยวะ
โคตรเยอะ
มีครบทุกองค์อ่ะ เออต้องบอกว่ามีครบทุกองค์นะมาเราเรามาดูใกล้ๆบ้างนะครับนะส่วนล้อข้างหลังนะครับเราจะใช้เป็นดุมสีแดงที่ติดกับล้อแดงตอนนั้นนะครับใช้เป็นดุมตัวนั้นเลยนะครับล้อลื่นปึ๊ด ก็ประมาณหนึ่งก็แล้วกันไม่ถึงกับลื่นมากนะครับ เออเดี๋ยวไปพูดว่าลื่นมากโอ้พี่ของของผมของผมลื่นกว่าอีกแล้วมาบอกอันนี้ลื่นมากไม่ได้เดี๋ยวขิงอีกอืม อ่ะนี่ประมาณนี้นะครับเหมือนกันเลยทรง เอ็ม ที หนึ่งจุดสอง เหมือนกันนะครับ S สองส่งเข้าประกวดนะฮะยางเราหิ้วเป็น สี่ห้าเก้าสิบ ข้างหลังนะครับสังเกตไหมครับว่าตัวนี้จะดูสูงๆเนินๆกว่า อ่าเป็นไง นี่ประมาณนี้นะครับนะทีนี้เดี๋ยวผมเอารถลงให้ดูระหว่างนี้ผมก็จะเช็ดรถไปเรื่อยๆนะครับน้องๆนะคือผมจะให้ดูความเงารถผมนะครับว่ามันเงา ฉ่ำขนาดไหนนะครับอืมขนาดนี้อันนี้คือไม่ใช่รถโชว์นะน้องๆรถขี่เล่นรถออกทริปนะครับน้องๆแต่มันก็ใหม่เกินไงน้องๆผมก็ไม่อยากจะขิงอะไรมากนะครับแต่ถึงรถผมไม่ได้แรงที่สุดรถผมก็สวยที่สุดนะครับน้องๆห้าสามเดี๋ยวมึงดูโปรเจกต์ปีหน้านะ กูจะเอาให้ห้าสามมันเทพๆเลย อ่า
เต็มระบบเลย
เต็มระบบมีเต็มระบบกว่านี้นะเดี๋ยวจะต้องฝากติดตามชมรถอาจารย์ใหญ่ด้วยนะครับนะน้องเฉาก๊วยนะครับ story ไม่มีวันจบวันสิ้นจริงๆ
Unlimited
เออและไอ้ไอ้ไอ้คนที่บอกว่าให้ใส่อ่าบางคนอ่ะ ผมมีทีเด็ดเว้ย เดิมๆมาใส่ไม่เป็นอ่ะเออต้องว่าอย่างงี้
คันไหนใส่บางคน
คันนี้ไง
เอ้ยมันจะใส่สภาพไหนวะพี่บิว
เอาก็คลิปนั้นเราใส่ไปแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นของเดิมกูก็ไม่อยากใส่ใช่ไหมกูก็ถอดออกไง
อ๋อ
มันธรรมดามันเดิมเกินไปอ่ะน้องๆผมมันใส่ของเดิมไม่เป็นแล้วมึงดูดิอะไรเนี่ยอะไรเต็มคันจัน อะไรเต็มคันบอกคนดูดิ
คาร์บอนนะครับน้อง
เออ ถ้าไม่ติดว่าคาร์บอนก็คาร์บอนไปเต็มคันแล้วครับน้องๆอืมอันนี้ก็เกือบเต็มแล้วรอชม อี พี ต่อไปน้องๆบังโคลนคาร์บอน เดี๋ยวกูไปจัดมา รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำสดๆให้ดูด้วยเอ้ยไม่รู้ว่าจะได้ดูหรือเปล่านะจะถือคาร์บอนเนี่ยเอ้ยจะถือบังโคลนเนี่ยไปทำคาร์บอนแล้วก็ถ่ายคลิปให้ดูสดๆเลยว่าตอนเขาทำแล้วเขาทำยังไง
ๆเออ
เออเอางี้เลยปะล่ะแล้วก็เป็น อี พี ต่อไปมาประกอบให้ดูว่าเอ้ยใส่บังโคลนคาร์บอนแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะแล้วก็ประกอบกับการเชิดบังโคลนหลังนะครับอ่าเข้าคอนเซปต์รถทรงเชง
โอ้โห เขาเรียกว่ายำยำแบบไม่มีสิ้นสุด
ไม่มีสิ้นสุดจริงๆรถเราไม่มีสิ้นสุดจริงๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันกับการอัปเดตล่าสุดนะครับเดี๋ยวเอารถลงให้ดูนะครับนะมา ครับ
มีคำทงคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาเลยพี่วิวเออ
เอออยากอยากถามอะไรถามมาเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะตอบคอมเมนต์คลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับเตี้ยไหมอาจารย์ดูเต็มคันนะ ตัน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  สตาร์ทไม่ได้ไงอืมเติมน้ำมันเต็มถังไว้รอเสิร์ฟเด็กๆนะเนี่ยแต่ต้องบอกว่าทริปล่าสุดนี่ก็ แทบไม่มีทรงเชงอะนะสงสัยกลัวกลัวเฉาก๊วย
แล้วมีพงมีพ่อคอยตรวจสอบสภาพอะไรหรือเปล่า
อ๋อมีมีมีแต่รถมันอยู่หลังกระบะไงมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อ
ใช่เพราะมันไม่ได้ขี่ไง
แต่ถ้าขี่ล่ะ
ขี่ก็ต้องมีเอกสาร
อ๋อ
ใช่มีเอกสารเราก็ต้องยอมรับสภาพไป
เออ
นะถูกต้องไหม
โดนแน่แน่
โดนแน่ๆไม่ต้องสืบนะทรงเนี้ยเฮ้ยกูขอเอ้ยกูยังกูยังไม่ได้ดูทรงเลยว่ะอาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอตั้งดีๆก่อน ดูทรงอ่ะดูทรงฝั่งซ้ายแล้วผมจะขยับไปฝั่งขวาทุกคนเป็นไงวะ เฮ้ยล้อ เอ็ม ที มันก็สวยดีนะอันนี้เรายังไม่ได้ขัดยางนะโอ้โห นี่ขัดยางเข้าไปนี่ฉ่ำเลยนะบอกตรง
มันก็จะดำกลืนกันนะ
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอัปเดตอีก
อู้ขัดใจสู้ว่ะพี่วิว
<laughs> โซ่ในตำนานนะ
เออ
แล้วไม่พอนะโซ่สองสี two-tone นะเนี่ยถ้าไปส่องดูข้างหลังเนี่ยเป็นสีเขียวฮะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เขียวเขียวแป๊ดๆนี่เห็นไหม
เออเขียวแลบเขียวแลบ
เออนะก็ถือว่าใช้ดีนะแต่ยี่ห้ออะไรจำไม่ได้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไงถ้าเขาเป็นสปอนเซอร์ก็จะจำได้อยู่ถูกต้องไหม เออเข้าได้นะครับอะไรแบบพวกอะไรตรงอะไรแต่งภายนงภายนอกอะไรเงี้ยภายในนี้เข้าได้นะครับสปอนเซอร์ได้นะครับสนับสนุนได้นะฮะอ่าเดี๋ยวไปดูฝั่งขวากันก่อนจะปิดคลิปนะครับนะ ดูดิ
เวลามันเสื่อมเป็นยังไงอ่ะ
นี่ไงแหม
เขาเรียกว่าเรซินมันมันคลายตัวเหรออาจารย์
เออ ประมาณนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจป่ะ
หรือยังไง
แต่โอ้อันนี้ก็นานแล้วนะ อันนี้ก็ถือว่านานแล้วนะโอ้น่าจะมีสองปีอัพอ่ะ
อืม
อืมน่าจะมีสองปีอัพนะคาร์บอนเราเห็นไหมเริ่มเห็นไหมมาดูดูใกล้ๆเลย เอาแล้วกูว่าต้องได้ทำคาร์บอนใหม่ยกชุดอ่ะ
เหมือนเหมือนหนังงูแล้วกูว่านะ
อ่าใช่ใช่ใช่เหมือนเออมันจะลอกคราบอะไรเงี้ย
เออ
แล้วดูชิ้นนี้นะชิ้นนี้เราทำมาทีหลังนะครับก็ยังอยู่ดีนะฮะอันนี้อาร์มคาร์บอนจัดให้เราก็จะไปทำคาร์บอนกับอาร์มคาร์บอนนะครับนะก็ถือว่างานเขาแบบสวยแล้วก็โอเคนะครับวางวางลายผ้าแบบสวยนะครับนะแล้วก็จะเอาพวกนี้อาจจะเอาไปซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยแล้วก็เรื่องบางคนคาร์บอนนะครับก็รอไปก่อนนะครับผมจัดให้แน่นอนระดับผมอ่ะไม่มีฟิลอยู่แล้วน้องๆเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับนะอ่ะดูฝั่งขวาเต็มๆอีกทีนึงก่อนจะปิดคลิป กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้น้องด้วยนะ
สวยหมาเห่าอ่ะ
เออสวยมาเห่าอ่าน้องเฉาก๊วยมันสุดอยู่แล้วนะครับใครห้าสามร่างเดิมคิดว่าจะแบกเฉาก๊วยไหวก็ได้เสมอนะครับน้องๆกล่อง
อืม
เค แซด บี หมื่นสามร้อยรอบนะอืม ก็ไปใส่กันเอานะครับถ้าใครอยากได้รอบสูงแต่มันก็ไม่เกี่ยวหรอกถ้ารถมันแรงอ่ะกล่องเดิมก็ได้นะครับค่อยลงสเตอร์เอากำลังมันเหลือไง ก็ไม่อยากจะขิงอะไรให้มากนะแล้วเจอกันทริปต่อไปนะเอ้ยมีชื่อทริปด้วยนะ จอบลอยหลังเขื่อน
จอบรอยลังเขื่อนว่าเด้อ
<laughs> อี พี หนึ่ง ฝากติดตามชมด้วยวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับน้องๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะไปแล้วครับผมสวัสดี
อืม
แจ๋วน้องๆแจ๋วคือเก่าหนาละน้อง
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม สองจุดแปด แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขต ฟรีไปเลยแผ่นแรก
แจ๋ว